ได้มหาศาลวางเต็มเตียง สมแล้วกับความขยัน เปิดกองเงินอาร์ต พศุตม์ นอนยิ้มนับ ภูมิใจขายหมูกรอบไม่อายทำกิน ภูมิใจกับธุรกิจ คุณชายหมูกรอบมากๆ สำหรับนักแสดงหนุ่ม อาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ที่ไม่อายทำกิน ปลุกปั้นกิจการหมูกรอบจนติดตลาด กลายเป็นเมนูเด็ดที่เหล่านักกินอยากลิ้มลอง ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งส่งต่อน้ำใจ แจกข้าวกะเพราหมูกรอบกว่า สองพันห้าร้อย กล่อง ตั้งใจอยากให้พี่น้องประชาชนได้อิ่มท้องกินของอร่อย ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวอาร์ต พศุตม์ ได้โพสต์ภาพตนเองนอนยิ้มนับเงินกองโต หลังเพิ่งไปเปิดบูธขายหมูกรอบเสร็จเรียบร้อย พร้อมเขียนแคปชั่นสุดภูมิใจว่า บางคนอายทำมาหากิน ติดชีวิตหรูหรา แคร์สายตาคนอื่นมอง สำหรับผม งานหนัก บวกขยัน บวกไม่แคร์ว่าใครมองยังไง บวกไม่ติดหรูหรา ไม่ได้ทำให้ใครตาย คุณชายหมูกรอบ มีแต่ได้มากหรือได้น้อย แต่รายได้ตรงนี้สามารถจุนเจือผม และทีมงานเราได้อีกหลายครอบครัว ผมจะทำต่อไปจนกว่าจะไม่มีคนสนับสนุน และพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆ ให้สินค้าเราอร่อย และได้มาตรฐาน งานนี้หลายคนต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความขยันของหนุ่มอาร์ตกันเป็นแถวเลย